BlockSpin สามารถเล่นคนเดียวได้ไหม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดลองการใช้ชีวิตคนเดียวใน Roblox map BlockSpin นะครับหลังจากที่ผมเล่นมาตลอดเนี่ยก็เล่นกับเพื่อนเล่นกับพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นคนเดียว แล้วก็มาดูกันว่าเราจะมาเผชิญหน้ากับอะไรบ้างนะครับฝากกดใจกดติดตามแล้วไปดูกันเลยเฮ้ยพี่พาผมเข้าด้วยดิเพื่อนผมทิ้งแล้วเนี่ยไม่มีใครรักเลย มีของพร้อมลั่นเลยเฮ้ยพี่ก็เปิดไมค์นี่เฮ้ยคุยกันหน่อยไหมล่ะ
เอ้ยเชิญแล้ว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 
เชิญจริงเชิญจริงก็โอเคก็ขนาดนั้นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก
อุ้ยก็ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไม่
โอ้โห รุ่นนี้กินข้าวหมดแม่พาไปซื้อเลโก้
แม่งโปรล็อกเปิดประตูเหี้ย
เสียงอย่างนี้ โอ้โหใช่เลย
เยี่ยมันมีตัวไล่โมโลทอฟโยนกูไอ้เหี้ย
น้องๆพรุ่งนี้เปิดเทอมหรือเปล่าเนี่ยพรุ่งนี้ไปเรียนหรือเปล่า
เปิดแล้ว
ใช่หรอพรุ่งนี้หนูต้องไปเรียนกี่โมงเนี่ย
แล้ว
สัก
ของ
6 โมงกว่า
ผมไม่เกิน7
อ๋อ
โมงครึ่ง
แล้วหนูต้องตื่นกี่โมงหนูต้องนอนกี่โมงแต่แม่ตีไหมเนี่ย
ผมตื่น7 โมงพอแล้ว
อ๋ออยู่ใก
ผมตื่น 6 โมงครึ่ง
ล้โรงเรียนเหรอ
ระดับผมครูก็ห้ามไว้ไม่อยู่ติดรอทุกตัว
จริงเหรอตัวร้ายเลยเหรอตัวร้ายประจำป
ผมไม่เคยติดรอผมเคลียร์ท้ายเทอมเอา
หนึ่งเหรอ เรียนท้ายเทอมด้วยโอ้โห bad boy จัดอันนี้หนูอยู่ปอะไรเนี่ย
ม.2
มสองเหรอจริงเหรอ
ไอ้บึกก็อยู่ม.2
ใช่เหรอหนูอยู่มสองเหรอ
ใช่พี่
จริงปะเนี่ยโกหกพี่แล้ว
ไม่เชื่ออีก
ใช่เหรอมสองเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยใครแกล้งลูกพี่กูวะ
อี
ใครแกล้งลูกพี่กูวะ โดนดิโดนดิเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
เราจะยิงโปรล็อกหัววันนี้
นั่นน่ะไอตัวดำๆอ่ะในบ้าน
นี่ไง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 
ฌาปนกิจมาเลยทุกคนวู้ฮู้ วู้ฮู้ฌาปนกิจ วู้ฮู้
มันอยู่ในบ้านโปรล็อกหัวอยู่ในบ้านระวังนะ
เอามาเลยน้อง <laughs> เอามาเลยหลานๆ เฮ้ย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  เฮ้ยน้องช่วยไปด้วยน้องเออ
พี่
ต่อยน้องทำดี
อุ้ย
รถระเบิด
เป็นระเบิดอู้
อ่า